คลิปนี้ไนก็อยู่ที่สุวรรณภูมินะคะทุกคนเราจะพาทุกคนนะคะไปบินกันเนาะว่าหนึ่ง แพทเทิร์นเนี่ยไนบินไปไหนบ้างนะคะเราเริ่มบินยี่สิบเอ็ดนะคะแล้วก็จนถึงสิ้นเดือนเนี่ยเรายังไม่กลับ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่า <laughs> จะได้กลับบ้านวันที่เท่าไหร่โอเค
A few minutes later.
ยังไม่ทันไปไหนเลยทุกคน flight delay แล้ว เครื่องบินมาแล้ว ไนท์อยู่ภูเก็ตแล้วนะคะทุกคนตอนนี้มาหาข้าวกินนะคะ ตอนนี้มายืนรอซื้อน้ำเต้าหู้นะคะเป็นร้านเด็ด เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูถ้าใครมาแบบภูเก็ตแล้วก็มาแถวๆสนามบินนะต้องมาลองร้านนี้นะคะเพราะว่า มันอร่อยมาก ร้านนี้ทุกคนน้ำเต้าหู้นะภูเก็ต นี่น้ำเต้าหู้ปกติไนท์ชอบกินเมนูน้ำเต้าหู้นมสดนะคะอร่อยบอกเขาว่าไม่หวานมาก สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ไนก็ถึงภูเก็ตแล้วนะคะเอ่อคนน่ะชอบสงสัยว่า เขาเรียกว่าอะไรแอร์มีกระเป๋ากี่ใบนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็คือไนท์มาถึงภูเก็ตก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันใช่ไหมเพื่อที่จะจัดกระเป๋านั่นเอง
เพื่อที่จะจัดกระเป๋านั่นเอง
แล้วก็แบบเหมือนพักร่างกายให้มันแบบไม่เหนื่อยมากจนเกินไป เดี๋ยวจะให้ดูว่าเรามีกระเป๋ากี่ใบนะคะทุกคน และนี่ก็คือกระเป๋านะคะที่เราใช้ไปบินนะคะใบบนจะเรียกว่า top bag นะคะก็จะใส่พวกแบบของสำคัญเนาะแบบว่าพาสปอร์ตนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบอาจจะใส่ในส่วนของพวกแบบของกินอะไรเงี้ยที่จะเอาไปใช้บนเครื่องแล้วก็อีกใบหนึ่งคือใบนี้เป็นกระเป๋าใบเล็กนะคะไปลากเนาะก็เรียกว่า cabin bag นะคะใบนี้ก็ใส่แบบว่าจริงๆต้องมียูนิฟอร์มอีกหนึ่งชุดนะคะอยู่ในนี้แล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่เอาไว้ใส่แบบว่ากันว่าเผื่อกระเป๋าไม่มาอะไรเงี้ยและอันนี้ก็คืออีกหนึ่งใบค่ะกระเป๋าใบใหญ่รกมากใบใหญ่มาก
ใบใหญ่ มาก
<laughs> ก็คือเป็นกระเป๋าที่นายจะต้องใช้ตลอดการเดินทางนะคะของต้องเอาไปให้พอนะคะแบบ กระเป๋ารกมากเลยอะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะว่ามีกระเป๋ามีอะไรบ้างเนาะแล้วก็เมื่อกี้ในซื้อของมานะคะตุนนิดหน่อยนะก็จะมีแบบชุดตรวจนะคะ เอ ที เค ที่เอาติดไปจริงๆเวลาไปบินเนี่ยมันก็จะมีแบบก่อนบินนะเขาจะมีของทางบริษัทเองอะ่ะเขาจะมีแบบว่าให้เราตรวจอยู่แล้วเนาะสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีทั้งแบบเป็นตรวจ พี ซี อาร์ ที่เป็นแบบต้องเข้าแลบอะไรเป็นเรื่องราวแล้วก็มี เอ ที เค ที่บ้านเราตรวจปกติใช่ไหมหลังๆมันก็เริ่มแบบว่าสถานการณ์ดีขึ้นก็เลยใช้แค่ตัวแบบ เอ ที เค ได้นะคะแล้วก็มีตุนของกินนิดหน่อยนะคะ ก็จะเป็นแบบพวกมาม่าอะไรอย่างเงี้ยขนมปังเมื่อก่อนไหนก็ไม่ค่อยพกขนมปังไปบินนะแต่ว่ารู้สึกว่าช่วงหลังๆพอแบบมันรีบๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะบางทีแบบเหมือนแบบ flight เราแบบ pick up แบบว่าเช้าหรือแบบว่ากลางวันซึ่งเราตื่นมาเราก็แบบไม่ได้ออกไปหาอะไรกินใช่ไหมหรือว่าไม่ได้ซื้ออะไรไว้อะไรเงี้ยก็แบบขนมปังหนึ่งแผ่นสองแผ่นกินกับนมก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้ตัวนี้คือเพิ่งจะได้ <laughs> เอาไปบินช่วงไม่นานมานี้นะคะก็เป็นบิบิมบับเนาะในชอบอร่อยดีก็คือแบบเหมือนเวลาบางที land ไปอะไรเงี้ยแล้วมันเหนื่อยใช่ปะแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะก็แค่แบบเทน้ำร้อนใส่มันก็ง่ายดีนะคะ แล้วก็มีมาม่ามีข้าวต้มอีกนิดหน่อยนะคะแล้วก็ จริงๆบินต่างประเทศอะควรจะมียาไว้บ้างนะทุกคนก็แบบมีแบบพวกไทลีนอลหรืออะไรพวกเนี้ยไว้นิดหน่อยนะคะเผื่อเผื่อฉุกเฉิน เราจะต้องมีไว้บ้างนะคะ คือต่างประเทศก็มีให้ซื้อแหละแต่ว่าแบบ ซื้อจากไทยไปเหอะมันถูกกว่า <laughs> แล้วก็อันนี้เอาไปกินกับขนมปังมีอะไรอีก แล้วก็อ๋อพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ดูแหละว่าอะไรหมดอะไรเงี้ยพวกครีมอาบน้ำนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยนะคะคือจริงๆไปนอนโรงแรมมันก็มีอยู่แล้วนะพวกครีมอาบน้ำยาสระผมแปรงฟันนู่นนั่นนี่ที่เขาแบบมีเตรียมให้ใช่ไหมแต่ว่าบางทีเราก็อาจจะแบบอยากใช้ของตัวเองอะไรเงี้ยหรือบางทีแบบไปใช้ที่โรงแรมแล้วเราแบบว่าเหมือนไม่ชอบกลิ่นหรืออะไรเงี้ยมันก็มีบ้างนะคะทุกคนอืม ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวนายขอไปจัดกระเป๋าก่อนแล้วก็เดี๋ยว คืนนี้พักผ่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปบินนะคะยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่เจอกันพรุ่งนี้เลย แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะทุกคนพร้อมออกไปบินเดี๋ยวตอนนี้เวลา ทุ่มสามสิบห้าเดี๋ยวสองทุ่มเราจะลงไปข้างล่างแล้วก็ไปสนามบินกันนะคะแล้วก็ ไปปกติเนี่ยไปเช็คกระเป๋าก่อนเช็คอินกระเป๋าก่อนเนาะแล้วก็ก็จะลากอีกกระเป๋าน้อยของเรา ไปห้อง crew room เพื่อไป briefing นะคะว่าวันนี้แบบมี special อะไรบ้างนู่นนั่นนี่แล้วก็มีผู้โดยสาร load เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ตอนนี้เมลเบิร์นหนาวมากด้วยก็ เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะคะ ไว้เจอกันที่เมลเบิร์นค่ะ ถึงเมลเบิร์นแล้วค่ะทุกคนในที่สุด <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ในห้องในโรงแรมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาดูห้องแบบคร่าวๆว่าปกติเรามาแล้วเรานอนประมาณไหนอะไรยังไงเนาะ ปกติเวลาเข้ามานะคะนายจะเช็คพวกตู้เตอร์อะไรก่อนนะ เพราะแบบ <laughs> คือบางทีอ่ะมันก็ เพื่อความปลอดภัยของเราเองอะนะทุกคน เตียงก็ประมาณนี้นะคะ นอนคนเดียวไปเลยเนาะ แต่ว่าวิวห้องอะแล้วแต่เลยนะ บางทีก็จะได้วิวดี บางทีก็จะได้วิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างวันนี้ก็ วิวลานจอดรถค่ะ <laughs> แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นห้องน้ำก็จะประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไร อืม shower ปกตินะคะ โอเค ขอไป อาบน้ำพักผ่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อย ว่ากันใหม่ ไม่ไหวแล้ว ง่วง
A few minutes later.
พามาขึ้นรถเมล์ มันจะมีป้ายอยู่ แล้วก็ใช้บัตรนี้ ถึงแล้วนะคะ แพทเทิร์นนี้เรามีน้องมาด้วย คนนี้ทุกคนคุ้นหน้าเป็นอย่างดี เควิน แล้วก็นี่ ฝ้าย <laughs> คนที่นี่เขาดูไม่ค่อยร้อนไม่ค่อยหนาวกันเนาะ เขาดูชิลชิลกว่าเราเยอะมาก เขาคงงงว่าทำไมไอ้ถึงแบบแต่งตัวแบบหนาวขนาดเนี้ย <laughs> ไม่ชินจริงๆทุกคน โรยด้วยร้านเฝอนะคะ แล้วก็จะลองเซตนี้ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ามันจะเหมือนหรือเปล่า ตอนนี้ราคาก็แรงๆมากเลยนะ ก็ตรงปกอยู่นะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นบันหมี่ ห้างเขาก็เหมือนห้างบ้านเราแหละทุกคนเอาจริงๆ เราจะพาทุกคนไปกินบูสที่ที่ไทยตอนนี้ก็มีนะคะ แต่ว่า ใน ไม่เคยลองที่ไทย แต่เห็นเพื่อนๆบอกว่า ที่นี่อร่อยกว่า อาจจะเป็นเพราะผลไม้บางชนิดนะนายคิดว่านะ
A few minutes later.
คือ ลืมชื่อแล้ว Passion Mango เป็นคนชอบกินสับปะรดอ่ะ ก็เลย love กับอันนี้มากเลย ดีนะ แต่ขึ้นหัวแบบ <laughs> น้องแอล น้องแอลกินอะไร
กิน Blue Honolulu ค่ะ ก็คือเป็นสีฟ้าแบบนี้ เพราะว่าเขาใส่ผงสาหร่ายสไปรูลิน่าด้วยแต่ว่าไม่เหม็นเขียว
อ๋อ
ไม่ไม่ขม
อ่า
อร่อยออก
แล้วมันเปรี้ยวๆป่ะหรือว่ายังไงรสชาติมันอ่ะ
ออก ออกมะม่วงนิดนิด
อืม
ออกมะม่วงนิดนิดอร่อย หอม หอมหอมผงสาหร่ายซะด้วยซ้ำ
เออขายของเก่งคนจะบอกว่าส้มที่ออสอร่อยมากนะคะ
อืมดี
ถ้าใครมาก็มาลองอันนี้นะ มันเป็นแบบแมนดารินลูกเล็ก ราคา สองจุดเก้าเหรียญ ขนมเพียบเลย ใครชอบกินขนมต้อง love แน่ๆเลย มันจะ portion ใหญ่ๆ สองเหรียญก็ห้าสิบบาท ถุงเบ้อเร่ออยู่นะ ในโคมีของแฮร์รี่พอตเตอร์ขายด้วยอ่ะทุกคน Activity Packs มีลูกสนิชขาย มีอะไรหลายอย่าง อืม เผื่อใครอยากได้อะไรนะคะ Build your own Hogwarts วิตามินที่ถ้ามาอยู่ออต้องมานะคะ ของแบบเต็มอลังการมาก Chemist Warehouse Let's go. Recommend จากเควิน ขวดน่ารักมาก บอกว่ามันดังมากที่อเมริกาเคยขายกระป๋องละเหรียญ
ยี่ห้อเนี้ยอาริโซนาจริงๆมันดังมันดังเพราะว่ามันเป็นเครื่องดื่มกระป๋องละหนึ่งดอลแล้วเป็นกระป๋องใหญ่ไง
ใช่ไหม อืม ป๋องใหญ่เลยเหรอ
ป๋องใหญ่ป๋องใหญ่แต่ว่า
อ่า
เหมือนนางทำ marketing ตัวเองประมาณนั้นใช่ไหมว่าแบบเอ้ยใช้กระป๋องดอนนะ
ให้คนรู้จักแต่ตอนนี้หาไม่ได้แล้ว
ประเด็นคือเขาไม่ทำ marketing คือที่สาเหตุที่เขาทำให้ราคามันถูกมันได้อะเพราะว่าเขาไม่เสียค่าใช้จ่ายกับเรื่องแบบ
อ้าวเหรอ
marketing หรือแบบจ้างอินฟลูเอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยเลยไงเขาก็เลยแบบสามารถทำให้กระป๋องละดอลเดียวได้
อืม วันนี้น้องกูจริงจังเว้ย
จริงจังเอา
นี่ถ้าเห็นในห้องไหนจะเป็นสีฟ้า แต่ว่าอันนี้เป็นสีแดง
อันนี้อร่อยชอบ
ไม่เคยกินน่ะแต่น่าจะอร่อยนะ
เคยแพ็คคอนตันได้กิน
จริงเหรอ
แล้วเพิ่งรู้ว่าในบูลลี่มี
Another recommend from น้องแอล บอกว่าอร่อยมาก อยู่มีในไหนนะวูลี่
บูลลี่ มันจะเค็มๆนัวๆมันจะมีถั่วมีแบบเออ pretzel ให้กินอะไรอย่างเงี้ย
เออมีถั่ว มี pretzel
ใช
มีอัลมอนด์ทุกคน
่ ของขนมมันเป็นกูที่แบบ อืมอีดอก
อันนี้น้องฝ้ายแนะนำอร่อยมากเลยทุกคน หวานปลายๆ มาลองชิมได้นะคะ
ของ
อันนี้น่ารักมากเลยทุกคน ดิสนีย์ทั้งหลายทั้งเหล่ กลับมาห้องแล้วค่ะทุกคนก็ พรุ่งนี้ไปบาหลี คืนนี้ก็เป็นเวลาพักผ่อนของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวนายก็จะอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนเนาะแล้วก็อยากนอนเยอะๆ เพราะว่า เรายังนอนไม่พอเลย <laughs> ยิ่งกินออกไปกินคงกินข้าวอะไรข้างนอกก็รู้สึกง่วงตลอดเวลานะคะ แล้วก็ ออกไปได้ของแค่นิดหน่อย เพราะว่าในลืมเอายาสีฟันมาเนี่ยก็ซื้อแบบแค่แบบสำหรับแพทเทิร์นนี้แล้วก็ได้ส้มมานะคะเมื่อกี้ ลืมบอกทุกคนไปนะคะ ว่าสรุปว่าตารางเราออกแล้วนะ กลับไทยอีกทีวันที่ สาม August นะคะ ก็คือไปหนึ่งบาหลี ไปสองคิกส์ก็คือโอซาก้านะคะ แล้วก็ แล้วก็กลับเลยนะคะ กลับจากซิดนีย์ซิดนีย์ภูเก็ตโอเค ตอนนี้ไปพักผ่อนก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็วาร์ปมาถึงบาหลีแล้วนะคะ เดี๋ยวพาดูห้องเหมือนเคยเนาะ ไปดูกัน เข้ามาก็จะเจอห้องน้ำก่อนเลยเนาะ ประมาณนี้ไม่มีองไม่มีอ่างอะไรนะคะ แต่ก็ได้อยู่ แล้วก็ นี่ เตียงของเรานะคะ ห้องก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะ โห ตรงนี้คือแบบสเปซใหญ่มาก อาบน้ำเรียบร้อยนะคะทุกคน พร้อมนอนมาก ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนแล้วนะคะ land มาแป๊บเดียวเองอะเที่ยงคืนแล้วอะก็คือแค่แบบว่ามาถึงก็กี่โมงเนาะสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วอะไรเงี้ย กว่าจะอาบน้ำเก็บของนู่นนี่นั่นเสร็จอะไรเงี้ยนะคะ ก็เที่ยงคืนแล้ว ปกติอะไนท์ลืมบอกเวลาที่ไนท์แบบเหมือน land กลับ land แบบปุ๊บใช่ไหม แล้วพอเข้าห้องมาโรงแรมแล้วอะสิ่งแรกที่จะทำเลยก็คือฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ บนแบบพวกกระเป๋าต่างๆที่แบบเพิ่งลงมาจากเครื่องอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเอาจริงๆมันก็ยังมีในส่วนของสถานการณ์โควิดอยู่เนาะ แล้วก็แบบฉีดพวกใต้รองทงรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่าง แล้วก็กระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ย ทั้งกระเป๋าแบบสามใบอะที่ไนท์เคยโชว์ให้เพื่อนๆดูไปก่อนเนาะ ก่อนหน้าในคลิปอะไรเงี้ย ก็ฉีดแอลกอฮอล์ทุกคลิปเลยนะ แล้วก็ นั่นแหละ มันก็ต้องฉีดอย่างนี้อยู่นะคะ รู้สึกว่าเพื่อความปลอดภัย แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำ flight กลับไปที่เมลเบิร์นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ จากนั้นเนี่ยก็จะแพ็คซิ่งนะคะ ไปแคนส์นั่นเองเนาะ แล้วก็ค่อยทำ flight แบบไปพักที่แคนก่อน แล้วก็ค่อยทำ flight อีกวันหนึ่งนะคะ แล้วก็ ไปญี่ปุ่น แต่แบบ เหมือนล่าสุดอะญี่ปุ่นรอบนี้เขายังไม่ให้ออกจากโรงแรมทุกคนร้องไห้แล้วนะ ได้ไปโอซาก้าทั้งที ไม่ให้ออกจากโรงแรม ใจร้ายอยู่นะเอาจริง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นมาตรการของรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ เราก็ต้องทำตามนั่นแหละเนาะ ก็ ถึงแม้ว่าจะใจร้ายอะไรยังไงก็ต้อง follow นะคะ ยังไงก็ขอให้ลุ้นว่าสถานการณ์แบบดีขึ้นไวๆ แล้วก็อย่างน้อยแบบว่า เปลี่ยนให้เราออกจากโรงแรมได้หน่อยเนาะ เราจะได้ออกไปแบบกินอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยในคิดถึงมากแบบคิดถึงมากที่สุดเลย แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็น่าจะคิดถึงด้วยเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ญี่ปุ่นก็ยังแบบ ให้เข้าเฉพาะแบบนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มเนาะไปด้วยกันอะไรเงี้ย อืม โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวนายก็พักผ่อนก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ Good night Morning ค่ะทุกคน เช้านี้ที่บาหลีนะคะ ตอนนี้สิบโมงนะคะ นายเพิ่งจะฟื้น อีกแล้ว <laughs> กำลังจะเดินไปหาข้าวกินนะคะทุกคน ก็ วันนี้เดี๋ยวเราจะมีบินตอนประมาณ pick up น่าจะประมาณสองทุ่มครึ่งอะไรประมาณเนี้ย ก็เดี๋ยวไว้ยังไงรอดูนะคะ โฉมหน้าของคนตื่นสายก็จะได้กินประมาณนี้ คนนี้เขากินเสร็จแล้ว
นะผมตื่นเร็วก็คือหมดแล้ว ไปมื้อไป
เกลี้ยง
อะไรไป dessert
ไหนขอดูแซนด์วิชประกอบเองด้วยนะจ๊ะ
สวยอ่ะ
โอ้ <laughs> อย่าเพิ่งตีกันนะลูกนะ
위험해 이 순간 분위기가 심장이 뛰고 있네. 아무 생각 안 나게 꽉 끌어서 타이트하게 널 감싸줄래. 상상만 했던 너의 실루엣이 내 눈앞에. 난 느낌대로 가는 거야.
สามร้อย
ไอติมที่บาหลีมันดูเลิศนะทุกคน อะโวคาโด choco เบสจัดเลย จัดเลย
ซื้อเลย
เขาบอกว่ามาที่นี่ต้องกินแมกนัม มันถูกมาก บ้านเราขายแท่งเท่าไหร่ ที่นี่ขายแท่งละ หมื่นหก เดี๋ยวคิดเป็นเงินไทยให้นะจ๊ะ แต่ถูกอะไอติมดูน่ากินจังอะ นี่นายพาทุกคนมากิน food court นะคะ ที่บาหลี มันถูกมากทุกคนแล้วมันดีมากนี่ ที่นี่เลย เนี่ยอาหารนะคะ ในสั่งอันนี้ไป มันคือผัดผักบุ้งนี้ที่เราสั่งไปนะคะ อันนี้ไก่ย่าง เอ้ยไก่ทอดอร่อยมาก จริงๆทอดย่างก็อร่อยเหมือนกันอันนี้นะทุกคนไปไหนละนี่ของของที่นี่นะคะ เดี๋ยวเบสจะสั่งนูเทลล่ากับ คิทแคท
ขนมปังนี้เราต้องมา ลุ้นกันว่ามันจะอร่อยไหมนะ เขาใส่ลงไปแล้วอะ สังขยาและนูเทลล่าแล้วเขาจะทำอะไรต่อทุกคน เขาเอาลงไปนึ่งแล้วอะทุกคน หวานขึ้นตาแน่เลยเบส
มันเนาะ
เออมันนึ่งอะอยากให้แบบ
ใช่
ยัง
มันควรกรอบๆเนาะในความรู้สึกที่เราดูตอนแรกอะ
เอออยากให้มันกรอบๆไส้อยู่ไหน ผมหาไส้ไม่เจออันนี้เป็นสังขยา
แล้วมัน สีเดียวกันวันนี้เลยอะ
like a
ไลกา
สังขยาใส่
รายการ คนไทยมีสุขเซน
ใส่นี้นี่คือนูเทลล่าล่ะ
จุก
โอรีโอ
โอเลี้ยวสองชิ้น
โอรีโอก็คือนิ่มสามแน่
สามเลยเหรอ
อยากให้สามชิ้น Oh my god like a joke หวัง
อร่อยไหมครับ ทำไมน้องคิดนานจัง
มันติดมันติดอ่ะ
<laughs> ถามคำเดียวว่าอร่อยไหม
อร่อย
อันไหนอร่อยกว่าเบส
สังขยา
สังขยาอร่อยกว่าเหรอ
อ่า
กับข้าวเรามาแล้
นี่เท่าไหร่
ว อันนี้คือไก่ทอดนะคะ
ไม่อันนี้อันนี้
ซัมบาลอันนี้อร่อยมาก แล้วก็ผัก
seven ใช่ก็คือได้ทอนมา
แล้วก็อันนี้ต้มเนื้อนะคะ มีมะนาว มาให้ด้วยข้าว
fifty seven
No no thirty seven
ผัดผักบุ้ง
thirty
อันนี้ไก่ย่างนะคะ มันดูไม่ไหม้แต่ว่ามันอร่อยมากนะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นไก่ทอด
ที่
ราดซอส
not enough yeah.
อืม thirty
ตอนนี้แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ กำลังจะไปบินแล้วค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวคืนนี้เราบินกลับไปที่เมลเบิร์นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไนท์เนี่ยมี duty ต่อก็คือจะต้องนั่ง paxing นะคะ เป็นผู้โดยสารไปแคนส์เพื่อที่จะไปทำ duty ต่อไปที่จะไปโอซาก้านั่นเองนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาก่อนที่ไนท์จะออกจากห้องเนี่ยไนท์จะเดินสำรวจห้องอีกหนึ่งรอบค่ะทุกคนเพื่อที่ดูว่าตัวเองอะลืมของหรือเปล่า เพราะว่าตั้งแต่บินมาเนี่ยคือเราเปลี่ยนห้องทุกวันใช่ไหม แล้วถ้าเราลืมของในทุกๆวันอะไรเงี้ย มันก็ อาจจะแบบลืมของสำคัญที่ต้องใช้จำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ย คือถามว่าได้คืนไหมมันได้คืนอยู่แล้ว เพราะว่าบางทีเราก็บินกลับมาอีกหรือเราก็ฝากเพื่อนเอาให้ได้อย่างเงี้ย แต่ว่าการตรวจดูด้วยตัวเองก็ คือควรทำนะคะ เผื่อแบบใครไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็อย่าลืมแบบ ตรวจดูของอีกรอบนึงก่อนออกจากห้องเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่ เมลเบิร์นนะคะ ระหว่างที่ไนท์ paxing เนาะ ตอนบินเนี่ยมันถ่ายให้ดูไม่ได้จริงๆนะทุกคน เพราะว่าสายการบินไนท์มัน ห้ามถ่ายนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนที่เป็น paxing เนี่ยเดี๋ยวอาจจะได้แวบๆมาให้ได้ชมกันบ้างเนาะบรรยากาศบนเครื่องบิน ยังไงเดี๋ยวเจอกันที่เมลเบิร์นนะคะ มารอขึ้นเครื่องแล้ว
Alright, let's go. Alright, let's take a look at our weather forecast today.
Today's forecast, a lot of sunshine, blue skies, marine clouds. Just a perfect day to go outside and relax. That's your forecast. We'll be right back.
Yeah, sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, but again.
Away. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me 'cause I'm gonna be on break. Sunny day, sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Feels like it's been a
ถึงแคนแล้วค่ะทุกคนร้อนเลยรู้เรื่องเลย เมลเบิร์นคือหนาวมากมาย เมืองนี้มีคนญี่ปุ่นอยู่ด้วยนะคะ ภาษาก็เลยเริ่มมีภาษาญี่ปุ่นด้วย ถึงห้องแล้วค่ะ เข้ามาดูห้องน้ำก่อนเลย ห้องที่แคนของเรา
Rooftop pool, got a heli on speed. Ocean view from the highest peak. I'm complete, oh, I want this to stay. Please don't go away. Sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, about to get away.
ไปหาข้าวกินกันนะคะทุก คน
Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me 'cause I'm gonna be on break. Sunny day, sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me 'cause I'm gonna be
ฟื้นแล้วนะคะทุกคน เอาจริงไม่ได้นอนเลยไหนอะรอเควินอยู่ แต่ว่านางน่าจะหลับไปแล้ว หลับแบบ หลับยาว โอ้มาแคนรอบนี้มีการแบบทำตึกทำโรงแรมอะไรใหม่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรปกติแคนมันจะไม่ค่อยหนาวนะทุกคน แต่วันนี้ยี่สิบสี่องศา ตกใจอยู่นะ เอาจริง เพราะปกติมันจะแบบ อากาศแบบ มีความไทย แล้วก็จะชอบเพราะว่าแบบว่าอุตส่าห์หนีเมลเบิร์นมาเมลเบิร์นหนาวมากนะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปกินร้านไทยที่แคนส์กันนะคะ ถึงแล้วร้านอาหารไทยชื่อร้านอิ่มไทยค่ะ มารอดูกัน ร้านนี้อร่อยนะ มาแล้วค่ะ จานใหญ่มากอยู่นะ แต่ว่าถ้ามาเยอะก็ สิบแปดจุดเก้าศูนย์เหรียญ อันนี้เป็นแบบ night market นะคะ จริงๆก็ไม่ใช่ night ขนาดนั้น แต่กลางวันแบบมันก็เปิดแบบช่วงเย็นๆหน่อยอะไรเงี้ย อารมณ์คล้ายๆบ้านเราเหมือนกันเนาะ เพียบเลย ร้านนี้ยังเจ๋ง Fish and Chip Bar ไปเลยจ้า อ๋อมาเจอป้ายอยู่อะแต่ว่า ไม่รู้ใช่ร้านที่เนยเคยกินหรือเปล่า แต่ว่ามันก็ปิดแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องมาลองวันอื่น ทุกคนเมื่อก่อนตรงเนี้ยมันเป็นสระว่ายน้ำอ่ะ แต่ว่าน่าจะเพราะโควิดหรืออะไรเขาเลยปิดไปแล้วนะคะ เป็นสระว่ายน้ำกลางแจ้งเลย เนี่ยแล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมมันจะเป็นที่ทำบาร์บีคิวเนี่ยเคยมาทำด้วยนะ แบบมาเขาก็คือซื้อของแล้วก็มาทำได้เลยอะไรเงี้ย มันก็น่าจะยังได้ใช้อยู่นะ นี่ไง แบบนี้เลย แต่รอบนี้สิ่งที่มาเราเจอก็คือตัวนี้
ชิงช้าสวรรค์ เมื่อก่อนไม่มีนะเนี่ย มีตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เมืองแคนก็จะเป็นอีกหนึ่งเมืองที่แบบติดทะเลนะคะทุกคน แล้วตรงข้างหลังตรงนั้นก็คือทะเลเลย สวยดีนะ เมื่อกี้ในถามเขาสรุปข้างหลังตรงเนี้ยที่เป็นสระว่ายน้ำอ่ะเขาจะทำใหม่ให้มันดีขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างปรับปรุงอยู่นั่นเอง ทุกคนเห็นต้นนี้ไหม ค้างคาวเพียบเลยบอกให้ เคยเหยียบขี้ค้างคาวด้วย เยอะมาก เห็นไหมนะ เนี่ย เพียบเลยเนี่ย ไหนบอกแล้วมันน่ากลัวเอาจริงขนลุก คืออย่าได้ไปเดินผ่านใต้ต้นมันเลยนะ โอ้ my goodness ฉันมาถึงแล้วแต่ว่าฉันอยู่ได้แค่รอสัน